身体身体ร่างกาย 头头ศีรษะ 眼睛眼睛ตา 嘴嘴ปาก 牙齿牙齿ฟัน 鼻子鼻子จมูก 耳朵耳朵หู 手手มือ เจียว เจียว เท้า 腿腿ขา 课后考试 ข้อนี้ครูพี่เมย์ให้เวลา สิบ วินาทีนะคะ
ข้อที่สองน้องๆว่าตอบ true หรือ false คะ ข้อนี้เฉลย true ค่ะ ข้อที่สามน้องๆตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบ true ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ